ในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่กระแสการเลือกตั้งเนี่ยมาแรงมากครับในตัวของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันก็ปรากฏครับบนตัวของ Facebook TikTok YouTube หรือแม้แต่ใน Twitter ก็ตามครับ ไม่เว้นครับแม้แต่ในเกม Roblox ครับที่ก็มีคนไทยครับหยิบกระแสนะครับ ตัวของการเลือกตั้งเนี่ยมายัดครับภายในเกมนะครับ แบบยัดเยียด ผมใช้คำนี้นะครับ เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ Roblox เขาให้ทำเลยนะครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยยัดเยียดมาใส่กันภายในเกม และจะบอกว่าสิ่งนี้คุณผู้ชม ถ้าคุณทำไปแล้วเนี่ย อาจจะโดนแบนด้วยนะครับกับเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับต้องดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมจะมาอธิบายครับว่าทำไมการที่โปรโมทการเลือกตั้งเนี่ยในเกม Roblox เนี่ยมันถึงเสี่ยงครับโดนแบนนะครับในคลิปวันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง BadForm ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชื่นชอบช่องนี้นะครับ และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสนใจคลิปนี้นะครับนะ ซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็ปรากฏครับอยู่ที่นี่ครับ TikTok เจ้าเดิม ซึ่ง TikTok เนี่ยก็มีการโปรโมทนะครับเนี่ยครับเลือกตั้งด้วยนะครับ ตรงนี้นะ โดยคลิปครับ โอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะจริงนะครับกับ TikTok อย่างคลิปนี้ครับนี่ โอ้โห มาเป็นเพลงเลย อันนี้คือจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการพิมพ์ด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีคนมามองดู ที่มองดูไม่ใช่อะไรนะครับ งงว่าไอ้พวกนี้ทำอะไรกัน <laughs> เพราะว่าเกม brookhaven เนี่ยจะบอกว่าคนไทยก็ไม่ได้เยอะนะ ฝรั่งเยอะกว่านะครับ แล้วดูเขาทำกัน ยืมรถกระบะกันด้วยนะครับ ภายในเกมนี้ โห คลิปนานมาก มา ต่อไปคลิปนี้ครับ อันนี้
ก็คือเราเข้ามาในแบบเที่ยวอีกแล้ว เป็นช่วงเย็นเนาะเราชอบเข้าตลอดเวลาก็คือแบบเจอแบบนี้ก็คือ โอ้ my god มากๆเลยนะคะก็คือแบบ
โอ้ my god เลยนะ เอาจริงๆคือผมหงอนนะเว้ย ถ้าเห็นแบบเนี้ย แล้วคุณผู้ชมดูนะ ไอ้ป้ายเหล่านี้เว้ย จะบอกว่ามันเป็นป้ายที่สำหรับการก่อสร้างถนนในพวกเนี้ย ตามการจราจรเนี่ย คมนาคมเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ป้ายหาเสียง แต่คนไทยแกวางเยอะมาก นะ เยอะจริงนะครับ ไกลป้ายนี้ คนนี้ก็เหมือนกันครับ โอ้โห แต่นี่ในเกม City บ้านนานะครับ เหมือนเกม City บ้านนาเนี่ยเขาจะมีรถแบบนี้ให้เลยนะครับ เออ เป็นรถหาเสียงเลย ต่อไปครับ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห รีวิวสถานที่เลือกตั้ง <laughs> ดู ดูในคลิป เป็นแบบเลือกพรรคไงเนาะ คือถามอาจีข้อหนึ่งว่า ทำไมต้องใช้ป้ายนี้ <laughs> ไอ้ป้ายเนี้ย ใช้ทุกคนเว้ยคนไทยนะครับ แล้วนี้มาเป็นบูธเลือกตั้งเลยเว้ยพระเจ้า คือถ้าพูดในมุมของคนที่เห็นแบบเนี้ยในโรงเรียนนะเว้ย มันคือบูธที่สำหรับการที่โปรโมทสินค้านะครับ หรือว่าโปรโมทงาน <laughs> ไม่ใช่บูธหาเสียง <laughs> สำหรับผมนะ โอเค ต่อไปครับ อันนี้ อันนี้มีอะไรเนี่ย เลือกตั้งกันค่ะ แล้วก็เดินตรงนี้ครับ โอ้โห ป้ายเดิมเลย ไอ้ป้ายเนี้ยทุกที่ <laughs> ทุกคลิปมีหมด อันนี้ก็รถเจ้าเดิมครับ โอ้โห เพลงนี่มาเป็นนี่เลย รถหาเสียง เออ ต่อไปครับอันนี้ ไหน ดูคลิปนี้ดิ อันนี้มีอะไร โอ้โห ดู โอ้โห มาเป็นป้ายเลย <laughs> อันนี้ป้ายบิลบอร์ดนะครับ จริงๆป้ายเนี้ยโฆษณาใหญ่นะเว้ย แต่ว่าอันนี้หาเสียงเลย อันนี้ครับรถตู้ ดู คือรถตู้แบบเนี้ย ไม่ใช่หาเสียงนะเว้ย จับเด็ก <laughs> ไว้จับเด็กก็ชัดนะครับ รถตู้แบบนี้ เออ อันนี้ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นคลิปธรรมดานะครับ ที่ยืนเฉยๆ แล้วก็มีการโปรโมทพรรค โอเค โอ้โห เยอะมากอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห มาเป็นป้ายครับ คืออันนี้ผมแอบกลัวนะเว้ย คือถ้ามองในมุมของคนทั่วไปเนี่ย เหมือนมีคนมาประท้วง <laughs> การเอารถบรรทุกจอดขวางแบบเนี้ย ขวางขัดแบบเนี้ย โอ้โห นะ อันนี้พรรคก้าวไกลนะครับ รถบรรทุกเลย เออ เราเห็นก้าวไกล อันนี้เขาคุยกันอยู่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่ได้โชว์ โอ้ ขับไปทุกที่เลย คือบางคนก็คงงงว่า เฮ้ย อีเจนี่ใครวะ อันนี้คนไทยใช่ไหม <laughs> ใครด่าคะ <laughs> แหม แต่อันนี้คนไทยหมดเนาะ เออ ถ้าเล่นกับคนไทยอ่ะ มันเข้าใจเว้ย แต่ถ้าเล่นกับฝรั่งเนี่ย งงนะครับ ฝรั่งงง นะ โอเค โห เยอะมาก หมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง เออ หมดแล้วนะครับ เออ เยอะจริงนะครับ คือจะเตือนว่าการที่คุณทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็ดี แต่ว่ากับในเกม Roblox เนี่ย จะบอกว่ามันเสี่ยงโดนแบนนะครับ เพราะ Roblox มันมีกฎข้อนี้เว้ย political content คือตรงเนี้ยจะบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยครับ ทำผิดกฎเกม Brookhaven บ่อยมาก <laughs> Brookhaven เป็นเกมนึงที่คนไทยไปหมกมุ่นเยอะเกินไปนะครับ ตั้งแต่การทำ สิบแปด บวกครับ หรือแม้แต่การเมืองครับ ที่คนไทยเนี่ยก็มักใช้ครับเกม Brookhaven นะครับ ในการไปทำ ซึ่งเรื่องการเมืองเนี่ยเอาจริงๆนะ คือมันมีกฎที่ชัดเจนนะครับ แบบ คือผมไม่อยากอ่านเลยเพราะว่าโดนทุกเม็ดนะครับ ตั้งแต่เนี่ยครับ Certain Candidate Running for Public Office เนี่ย เป็นการที่โปรโมทสโลแกนครับ โปรโมทตัวของพรรคต่างๆนะครับ ภายในตัวของแต่ละคนนะครับ การจัด political party ครับ จัดพรรคการเมือง Specific Race เป็นการโหวตเลือกตั้ง แล้วก็การที่เลือกตั้งจริงๆครับภายในเกม ไอ้คลิปเนี้ย โอ้โห อันนี้หนักนะเว้ย <laughs> อันนี้หนักมากนะครับกับคลิปนี้ อันนี้ก็พูดถึงการเลือกตั้งสมัยก่อน อันนี้โหหลายอย่าง คือทุกอย่างครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งการเมืองเนี่ย ในกฎข้อนี้มันคุมหมด มันเป็นกฎข้อใหม่ครับที่ Roblox เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าใครที่ไม่ทราบก็ไม่แปลกใจครับ แต่ว่าผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เพราะแต่เดิมเนี่ยมันจะมีแค่คำว่า political นะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่มมาใหม่ คือจะฝากเตือนว่าถ้าคุณทำเรื่องเนี้ย พวกหาเสียงพรรคพวกเนี้ย พยายามเพลาๆหน่อย หรือว่าไม่ทำเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คุณอาจโดนแบนได้นะครับกับเรื่องนี้นะครับนะ ถึงแม้ว่าเคสเนี้ยมันจะเป็นเคสที่หนึ่งในล้านนะครับที่โดนแบนนะครับ แต่ว่าผมก็ฝากเตือนว่า ไม่ทำจะดีกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยเสี่ยงโดนแบนนะครับกับในเกม Roblox นะครับนะ ฝากแชร์ด้วยนะครับกับหลายคนนะครับ แต่จริงๆเลยคือคนทำไม่เยอะนะครับ คนทำไม่เยอะ มันจะมีแค่กับแค่ในตัวของ brookhaven ครับ ส่วนใหญ่ครับที่มีคนทำนะครับ คนไทยนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากนะครับ อย่าหาทำนะครับนะ เลือกตั้งครับ โปรโมทเนี่ย แชร์ครับ Facebook แชร์ครับ Twitter แชร์ก็ได้ แชร์ใน TikTok ก็ได้ แต่ว่าขออย่างหนึ่งว่าเกม Roblox เนี่ย ข้ามไปเถอะนะ เพื่อให้คุณเองเนี่ยครับไม่โดนแบนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะโดนแบนได้นะครับภายในเกม Roblox นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม